สวัสดีค่ะ TocaWorldCute Thai ช่องที่จะพาน้องๆไปค้นหาความลับและเคล็ดไม่ลับในเกม Toca Life World หายไปนานเลยค่ะ แต่พี่กลับมาแล้วค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปสำรวจสถานที่ใหม่ล่าสุด Watermelon Wave Club คลับสวนน้ำที่มีทั้งยิม ห้องซาวน่า สไลเดอร์ มีสระฟองด้วยค่ะน้องๆ น่ารักมากๆ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ ตามสไตล์ของเกม Toca Life World เลย คือมีความลับซ่อนอยู่ค่ะ เยอะซะด้วยนะคะน้องๆ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ วันนี้เราจะมาจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับ Toca BOCA บริษัทที่สร้างเกม Toca Life World ขึ้นมาครบรอบ สิบ ปี น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันค่ะ พอเข้าไปในรถเข็นนะคะ Watermelon Wave Club หรือพี่ขอเรียกว่าสวนน้ำแตงโมก็แล้วกันนะคะ สั้นๆดี สวนน้ำแตงโมอยู่ใน Vox Valley ค่ะ ราคา แปดสิบเก้า บาท ในราคา แปดสิบเก้า บาทนี้เราจะได้ทั้งหมด สาม สถานที่ หรือว่ามีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ตัวละครใหม่ สิบแปด ตัว Fitness Club มีร้านขายอุปกรณ์ว่ายน้ำน่ารักน่ารัก Water Park มีส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วย Pool Party Bubble Berry Bay สำหรับน้องๆคนไหนที่ลงแอปแล้วโหลดใหม่ ปรากฏว่าที่เราซื้ออยู่หายไปเกลี้ยงเลย ไม่เป็นไรค่ะ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ กดที่ปุ่มดำๆนี้เลยค่ะ Restore Purchase เท่านี้ทุกอย่างที่น้องๆซื้อไว้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ทาดาม ไปสำรวจสวนน้ำแตงโมกันค่ะ ที่ชั้นหนึ่ง ว้าว ทุกอย่างเป็นธีมแตงโมหมดเลย ก่อนจะไปเล่นน้ำก็ต้องมีชุดว่ายน้ำกันก่อน มีชุดหนึ่งถูกใจพี่มากเลยค่ะ เป็นลายก้อนเมฆลายเดียวกับชุดพี่เลย ขอบัตรผู้ใหญ่หนึ่งที่ด้วยค่ะ บอลแตงโมอันนี้น่ารักมากค่ะน้องๆ ชั้นหนึ่งก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องอาบน้ำ แล้วก็ฟิตเนส อุ้ยดัมเบลเพียบเลย มีเครื่องทำน้ำผลไม้ด้วย มีห้องซาวน่าด้วยค่ะน้องๆ สามารถปรับระดับความร้อนได้ ดูสิร้อนมากหน้าตาเยเกเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำเย็น เย็นมาก และชั้นหนึ่งก็มีความลับอยู่ค่ะน้องๆ นั่นก็คือชั้นดัมเบลตรงนี้ สังเกตดีๆ ตรงนี้มีปุ่มสีแดงอยู่ค่ะ ทาดาม ได้น้องครัมเพตตัวใหม่ค่ะ น่ารักมาก มีดัมเบลจิ๋วให้น้องด้วยนะ เสื่อโยคะจิ๋วก็มี ไม่ทันไรที่ชั้นหนึ่งก็มีความลับแล้วค่ะน้องๆ แล้วอีกสองชั้นที่เหลือจะความลับเยอะขนาดไหน ติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะ ไปสำรวจชั้นที่สองชั้นต่อไปกันเลยค่ะ โอ๊ะ กระเป๋าไข่ดาวอันนี้น่ารักมากเลยค่ะน้องๆ ตรงนี้เป็นส่วนของสวนน้ำค่ะ มีโซนของสัตว์เลี้ยงด้วยนะ น้องๆพาสัตว์เลี้ยงมาว่ายน้ำเล่นตรงนี้ได้เลย น้ำพุตรงนี้ก็สามารถปรับระดับได้ และลูกบอลในสวนน้ำนี่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มีเยอะด้วย อ่า อันนี้เป็นสไลเดอร์ของเด็ก น่ารักจังเลย เฮ้ยน้องๆ ตรงนี้มีห่วงยางยูนิคอร์นด้วยค่ะ น่ารักมากๆ และด้านซ้ายมือสุดก็จะมีร้านอาหารค่ะ ใครเล่นน้ำเหนื่อยๆก็มาหยุดพักชิลตรงนี้ได้นะ และถ้าเราลองค้นนะคะ หลังแผ่นตอร์ติล่านี้ มีคำใบ้อยู่ค่ะน้องๆ แสดงว่าต้องมีความลับอยู่แน่ๆเลย ตรงนี้เป็นกองทรายค่ะ แล้วก็สระเด็ก มีลูกบอลกีวีด้วย ที่สวนน้ำแตงโมเขามีลูกบอลเยอะมากเลยค่ะ แต่ละอันนี้น่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของชั้นนี้กันแล้วนะคะ ให้น้องๆเลื่อนไปด้านขวามือ นี่เชือกตรงนี้ปีนได้ด้วยนะ เอ๊ะ ดอกไม้ ถ้าน้องๆสังเกตดีๆ ดอกไม้สีม่วงสีชมพูตรงนี้ก็จะเหมือนอยู่ในคำใบ้ใช่ไหมคะ ไหนกางออกมาดูซิ ลองขยับดอกไม้ดู ทาดา มีครัมเป็ตซ่อนอยู่ในถ้ำค่ะ น่ารักมากๆเลย ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ยังมีชุดนางเงือกด้วย มีตั้งสี่ตัวนะคะ ของผู้ใหญ่สอง แล้วก็ของเด็กน้อยสองอัน น่ารักมากๆ เหมาะที่จะเอามาเล่นในสวนน้ำจริงๆเลยค่ะ นี่มาเป็นแก๊งนางเงือกเลย แต่ละชั้นนี่มีอะไรมาให้เซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับเกม Toca Life World เราขึ้นไปดูชั้นบนสุดชั้นสามกันค่ะ บนชั้นสามก็จะมีร้านไอติม มีคุณดีเจกบคอยเปิดเพลง และโต๊ะข้างๆตรงนี้มีโคมไฟไอติมด้วยค่ะ น่ารักมาก อย่างนี้ต้องแอบจิกเอาไปตกแต่งบ้านซะแล้ว และตรงนี้เป็นสระ Bubble Berry Bay ค่ะ สระฟอง กดปุ่มตรงนี้ ฟองก็จะออกมาปั๊บ เหมาะที่จะมาจัดปาร์ตี้มากๆเลยค่ะน้องๆ แถมเรายังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ถ้าเรากดถ่ายปุ๊บ ก็จะเป็นรูปตรงบริเวณเกาะกลาง แบบนี้ มีที่โดดน้ำลายแตงโมด้วยค่ะน้องๆ น่ารักจังเลย ไม่ใช่แค่น่ารักนะคะ มีความลับซ่อนอยู่ ถ้าน้องๆกดเมล็ดแตงโมตรงนี้ ทาดาม ได้เพชรสีเขียวค่ะ น้องๆที่เป็นสายสะสมเพชรจะต้องชอบ มาทางด้านขวากันนะคะ ใน Watermelon Wave Club สวนน้ำแตงโมนอกจากจะมีชุดว่ายน้ำลายก้อนเมฆแล้ว ยังมีผ้าขนหนูลายก้อนเมฆด้วยค่ะ คือพี่ถูกใจสิ่งนี้มาก น่ารักมาก นอกจากลายก้อนเมฆก็ยังมีลายอื่นๆด้วยนะคะ และที่ตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์ยักษ์ค่ะ ว้าว น่าสนุกมากเลย ด้านบนสุดของสไลเดอร์ก็มีบ่อน้ำอุ่นอยู่ด้วยค่ะ สระน้ำเยอะมากๆเลยค่ะ สถานที่นี้คุ้มมากๆเลยค่ะ แปดสิบเก้า บาท และถ้าน้องๆคิดว่าความลับหมดแล้ว เดี๋ยวค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้ น้องๆลองกดตรงนี้ดูค่ะ ทาดา มีเจ้าตัวอะโวคาโดด้วย สวนน้ำแตงโมนี่ความลับเยอะมากจริงๆ สำรวจสวนน้ำแตงโม Watermelon Wave Club ทุกซอกทุกมุมแล้ว ทีนี้เรามาจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับบริษัท Toca Boca ผู้ที่สร้างสรรค์เกม Toca Life World ให้เราได้เล่นกันค่ะ ให้น้องๆไปที่บ้านนะคะ สังเกตตรงรูปโซฟา เห็นอะไรไหมคะ เป็นรูปลูกโป่งค่ะ ข้างในก็จะเป็นของตกแต่งที่เอาไว้จัดปาร์ตี้วันเกิดโดยเฉพาะ มีทั้งควันสี ไฟเย็น เทียนสิบขวบ แล้วก็พลุค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีหมวก ธง แล้วก็ลูกโป่งด้วย เรามาช่วยกันขนไปที่สวนน้ำกันค่ะ มีของตกแต่งแล้วก็จะต้องมีเค้กวันเกิดใช่ไหมคะน้องๆ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เกมได้ส่งของขวัญมาให้เราค่ะ ทาดา นั่นก็คือเซตทำเค้กค่ะน้องๆ ในกล่องก็จะมีน้ำตาล แล้วก็ช็อกโกแลตเหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอามารวมกันก็เป็น ทาดา เค้กวันเกิดค่ะ น่ารักมากๆเลย แต่นอกจากนี้เรายังไปหาในบ้านได้นะคะ ทั้งน้ำตาลแล้วก็ช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอามารวมกันก็ทาดา เป็นเค้กวันเกิดเหมือนกันค่ะ ทั้งของตกแต่งแล้วก็เค้กพร้อมแล้ว เราไปจัดปาร์ตี้ให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยค่ะน้องๆ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังจัดปาร์ตี้อยู่ พี่อยากจะสอดแทรกความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆค่ะ เพื่อ complete ความเป็นติ่งเกม Toca Life World โดยสมบูรณ์ เกม Toca Life World สร้างโดยบริษัท Toca BOCA ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ค่ะ น้องๆคนไหนเกิดปี สองพันสิบ บ้าง ยกมือขึ้น โดยแต่เดิมนะคะ บริษัทนี้เป็นของประเทศสวีเดนค่ะ บริษัท Toca BOCA เป็นบริษัทที่ผลิตเกมดิจิตอลออกมาเป็นบริษัทแรกๆเลยนะคะ และเกม Toca Life World ก็เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ เกมในบริษัทมียอดดาวน์โหลดเป็นอันดับหนึ่งใน App Store เลยล่ะค่ะ และยังได้รางวัลเกมดิจิตอลสำหรับเด็กๆ อีกหลายรางวัลเลยค่ะน้องๆ แถมยังน่ารักมากๆน่ารักอีกแล้วพี่พูดคำว่าน่ารักเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สุดท้ายแล้วค่ะน้องๆ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่กันเยอะๆนะคะ ฝากช่อง TocaWorldCute Thai ด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเหมือนใครเขา อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย